คลิปนี้นะครับก็จะมาบอกนักเตะสัปดาห์ 2 ครับว่าตัวไหนคุ้มค่าน่าแลกบ้างนะครับ ความน่าเล่นระดับ S A B แล้วก็กากไปเลยครับ บอกตรงๆ จริงใจนะครับ แล้วก็จะมีตารางให้นะครับ เทียบชัดๆไปเลยครับว่าเม็ดส้มเทน30 เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็จะอัปเดตข้อมูลที่ควรรู้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง My Game หน่อยนะครับ รวม ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม 100,000 กว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับเช้าวันพฤหัสที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ เข้ามาแล้วครับนักเตะสัปดาห์ 2 นะครับลิวมาลิกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวไหนน่าแลกบ้างนะครับ คุ้มค่าไหมที่จะแลกนะ เปิดจิ๊กซอว์มาแล้วครับ อึ้งกันไปเลยนะ ส่วนตัวผมตกใจเลยครับ อะไรกันนี่นะ ดูคร่าวๆกันก่อนครับ ดู R9 ครับ มาจริงนะ แต่ดีใจก็ดีใจไม่สุดครับ เพราะว่าจิ๊กซอว์2,000 กันเลยครับ อะไรจะขนาดนั้นบ้าไปแล้ว EA ครับ คิดอะไรอยู่นะ แล้ว R9 โดน nerf ด้วยครับผม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะว่ายังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอไปประเด็นอื่นแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่า Black Friday ครับ EA มันสับขาหลอกครับผมเพื่อนๆ ในปฏิทินครับ มันบอกว่าจะเข้า 28 นะครับ แต่บังเอิญอะไรก็ไม่รู้ครับ โดนใจให้ EA เอาเข้ามาเลยครับวันพฤหัส ชื่อก็บอกอยู่ Friday ครับ แต่ Friday เข้า Thursday ใช่เลยครับ เข้าวันพฤหัสวันนี้เสียแล้วครับ ก็มาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ รายละเอียดคร่าวๆนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับบัลลังดอร์เนี่ยแหละครับ มีหมายเลข Black Friday แบบนี้ครับ แล้วก็มีโอกาส 2%ที่จะสุ่มได้นักเตะด้านบนเนี่ยนะครับ 5 ตัวนี้ครับ ก็แต่ละแพ็คก็น่าสุ่มมากๆนะครับผมเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะรอก่อนนะ เผื่อว่า R9 แบบลายเซ็นมันจะเข้ามาไหมนะครับ ก็เลยอาจจะรอดูก่อนนะ สัก 4-5 วันอย่างเงี้ยครับ แต่ทีเนี้ยพอ Black Friday มันเข้าเร็วกว่ากำหนดครับ มันจะมีผลต่อราคานักเตะที่เราเก็งกำไรกันไว้ไหมนะครับ ผมก็รีบไปดูเลยตกใจมากนะครับ ปรากฏว่าโอเค อะไรต่างๆ มันยังขึ้นกันอยู่นะครับ เนี่ยนะครับที่ผมบอกให้เก็งกำไรเนาะ ตอนนี้มันขึ้นไปที่ 19 ล้านนะครับ3แสนนะครับในแต่ละตัวนะ แล้วก็ตลาดแดงอยู่นะครับ ก็คนซื้อกันเยอะอยู่ ก็รอลุ้นกันครับว่าจะขึ้นไปถึง 23 ล้านไหมนะ หรือมากกว่านั้นไหมนะ เพื่อนๆที่มีก็อย่าเพิ่งรีบขายนะครับ รอให้ราคามันขึ้นไปมากกว่านี้อีกนิดนึงนะ ส่วนตัวอื่นที่เก็งกำไรนะครับชไมเคิลอันนี้น่าสนใจนะ มันเริ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่มาสเคราโน่นะครับ อันนี้ผมไปเก็งมานะ มันเสี่ยงก็เลยไม่ได้บอกนะครับ ดูว่าราคามันจะเด้งขึ้นบ้างไหมนะครับ ไปกันที่ประเด็นต่อไปครับ มันมีหลุดเกี่ยวกับเรื่องราวของชาตินะครับกิจญี่ปุ่นมาเนี่ย ปรากฏว่าในแกลเลอรี่ครับ มันมีชาติต่อไปมาแล้วคือเนเธอร์แลนด์ แต่พอกดเข้าไปครับ กดไม่ได้ครับ มีแค่ชื่อหลุดมาว่าเนเธอร์แลนด์ นักเตะยังไม่มานะครับ เดี๋ยวต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งดูว่า EA จะอัปเดตไหมนะครับ เนเธอร์แลนด์ก็มีตัวน่าสนใจเยอะมากมายเหมือนกันนะครับ เอาล่ะเรากลับไปที่ประเด็นหลักของคลิปดีกว่านะครับ ก็คือการจัดอันดับ tier list ตัวน่าเล่นนะครับ S A B แล้วก็กากนะครับผม ไปกันที่ตัวแรกครับ เริ่มจาก OVR น้อยๆก่อนนะครับเซอร์จิโอ บุสเกตนะครับ CDM 112 ใช้จิ๊กซอว์200 นะครับ ตัวนี้พลังงานไม่ดีครับผม มีแค่ 4 ดาวนะครับ ความเร็วการวิ่งฝีเท้าแค่ 111 นะครับ ตีว่ากากไปเลยครับผม ตัวต่อไปครับ อังตวนกิสมันนะครับ CAM นะครับ 112 ใช้จิ๊กซอว์300 นะครับ ตัวนี้พอดูคร่าวๆก็พอเล่นได้นะครับ แต่ว่า OVR มันต่ำแล้วครับเพื่อนๆ ตัวนี้อาจจะไม่ถึงกับกากนะครับ เพราะว่า stat ภายในค่าพลังต่างๆเนี่ยมันเก่งในตัวมันอยู่แล้วครับ เสียดายแค่ OVR มันต่ำเกินไปครับ ถ้าใครเป็นมือใหม่แล้วเปิดได้ก็อาจจะเล่นได้เหมือนกันนะ แต่ส่วนตัวถ้าให้ไปแลกเนี่ยไม่ควรแลกครับ ให้ B-boy ครับตัวนี้ ตัวต่อไปครับจอร์ดี้อัลบ้าครับ 112 LB นะครับจิ๊กซอว์300 ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเล่นได้นะครับ ฝีเท้าโอเค การตั้งรับพอได้ครับ แต่ก็ติดตรง OVR เหมือนเดิมครับ ความน่าแลกให้ B-boy ครับผมตัวนี้ ตัวต่อไปครับกูตีครับ CM 113 ครับ ใช้จิ๊กซอว์450 ครับผม CM นะครับ แต่พลังงาน 4 ดาวเท่านั้นเองครับ พลังงานน้อยมากๆครับ ถ้า skill 4 ดาว คุณสมบัติมีปั่นโค้งมี playmaker ครับ work rate เป็นสูงกลางนะครับ ฝีเท้า 115 ครับ ตัวนี้มีดีที่การส่งบอลครับ 138 ครับ กับความสูงที่ดีครับ แต่ก็อ่อนดอยที่ร่างกายครับ ร่างกายแค่ 88 ครับ รวมถึงเล่นเกมรับได้ไม่ดีด้วยนะครับ การตั้งรับแค่ 98 ครับ เป็น CM ที่เน้นบุกนะครับ ตัวนี้ไม่น่าแลกครับ กากครับผมกูตีกากไปเลยครับ ตัวต่อไปครับแยนโอบักครับ โกนะครับ 112 ใช้จิ๊กซอว์นะครับ 400 จิ๊กซอว์เหมือนจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่า OVR ก็น้อยแล้วครับ ส่วนสูง 188 นะครับ มีคุณสมบัติขว้างลูกไกลครับ แต่ค่าพลังภายในก็ไม่ได้ว้าวอะไรครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยน่าแลกครับผมเพื่อนๆ ถ้าเปิดได้ก็ย่อยครับ ตัวนี้ตีให้กากครับ ตัวต่อไปครับ คาวาคาวนะครับ RB 113 นะครับ ใช้จิ๊กซอว์ถึง 600 ครับ ใช้จิ๊กซอว์เยอะมากครับ คุณสมบัติไม่มีอะไรเลยครับ ฝีเท้า 133 ก็ถือว่าดีนะครับ การตั้งรับอะไรก็ดีครับ work rate นะครับ เป็นปานกลางปานกลางนะครับ ก็จะไม่ค่อยวิ่งเติมเกมบุกเยอะเท่าไหร่นะ เสียดายครับ work rate ไม่ดีนะ จริงๆ ควรจะเป็นสูงๆนะครับ RB LB ต่างๆ พวกนี้ครับ ตัวนี้ดูโดยรวมก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นชัดเจนนะครับ กลางๆนะ แต่ใช้จิ๊กซอว์เยอะครับ ผมตีให้เป็น B-boy พอครับผม ตัวต่อไปครับไมเคิลโอเว่นครับผม ST 113เอาแล้วครับ ฝีเท้า 143 ครับ ดีมากๆเลยครับผม การยิง 133 ครับ คมมากๆนะ คุณสมบัติครับ มีแค่ปั่นโค้งครับ เหมือนจะโดน nerf เหมือนกันนะครับ กับดักล้ำหน้าหายไปหรือเปล่านะ ผมจำไม่ได้มั่นใจ แต่ว่าพลังงานก็ 4 ดาวครึ่งนะครับ ถ้า skill 4 ดาว สภาพร่างกายก็กลางๆครับ การกระโดด 113 นะครับ การหม่ง 117 นะครับ ตัวนี้เล่นได้ครับผมเพื่อนๆ ถ้าใครเปิดได้แล้วขาดกองหน้าพอดีก็น่าสนใจที่จะเอามาเล่นนะ แต่ถามว่าให้เอาไปแลกจิ๊กซอว์ดีไหม ไม่ขนาดนั้นครับผม ตัวนี้ให้ B-boy พอครับโอเว่นนะ ไม่ได้จะกดคะแนนอะไรนะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วมันมีกองหน้าตัวอื่นๆที่น่าสนใจกว่านะครับ ตัวต่อไปครับโมเรนเตสครับ ST 114ครับ แต่ใช้จิ๊กซอว์500 ใช้น้อยกว่าโอเว่นอีกนะครับเนี่ย แต่ว่าก็เพราะอะไร เพราะว่าฝีเท้าช้าครับ 120 นะครับ เป็นกองหน้าสไตล์ตัวใหญ่นะครับ สภาพร่างกายดีครับ แข็งแกร่งเลย มีคุณสมบัติคือลูกโหม่งทรงพลังนะครับ ก็คือเป็นตัวโหม่งนั่นเองครับตัวนี้ พลังงาน 4 ดาวครึ่ง ถ้า skill 4 ดาวก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเนี่ย ดู skill 2ครับ เป็นกองหน้าเป้าหมายนะ Target Man นะครับ เป็นตัวเก็บบอลโหม่งดีแข็งแกร่งนะครับ ก็ดูว่าเพื่อนๆชอบเล่นกองหน้าสไตล์ไหนนะ ตัวนี้ถ้าใครชอบเล่นกองหน้าช้าๆสายโหม่งก็อาจจะถูกใจก็ได้นะครับ ส่วนตัวให้ A ครับผมเพราะใช้จิ๊กซอว์น้อยนะ เดี๋ยวขอย้อนดูโอเว่นแป๊บหนึ่งครับ โอเว่น skill 2เป็น Advanced Forward ครับ โอ้แย่เลยครับ ไม่ดีเลยครับ ไม่ใช่ Poacher นะ โอเว่นก็ B-boy นั่นแหละครับผม ตัวต่อไปครับเฟเดริโกวาเวเด้ครับ ใช้จิ๊กซอว์อย่างเยอะเลยครับ 800 OVR 113 เท่านั้นเองนะครับ CM เหมือนเดิม พลังงาน 4 ดาว ขออภัยครับ พลังงาน 5 ดาว ถ้า skill 3 ดาว เอ้า ยังไม่ปรับให้อีกแล้วครับ ยังถ้า skill 3 ดาวเหมือนเดิมครับเฟเดริโกมาเวเด้เนี่ยฝีเท้ามันจะเร็วครับ 131 เลยนะ วิ่งเร็วมากครับ เป็นตัวที่เล่นเกมรับก็ได้ ร่างกายก็ดีนะครับ สมดุลมากๆเลยนะครับ คุณสมบัติก็จัดเต็มครับ มี tackle มียิงไกล มีส่งลูกไกลนะ ตัวนี้ครับ จุดด้อยมันก็เรื่องเดิมเลยครับ คือท่า skill 3 ดาวครับ เล่นใน head to head ไม่ค่อยดีครับผมตอกไม่ได้สับไม่ได้นะ แต่ว่าใน Manager นะครับ ตัวนี้ก็จะยิงไกลดีมากๆนะครับผม ดูค่าพลังลูกยิงไกลครับ 120 นะ พลังยิง 127 ครับ แต่ว่าใช้จิ๊กซอว์ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าใครเปิดได้อะเอามาตีผมว่าน่าเล่นนะครับ แต่ความคุ้มค่าในการแลกจิ๊กซอว์เนี่ยไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะ OVR น้อยไปหน่อยนะ ตัวนี้ให้ B-boy นะครับอันนี้ผมดูจากความคุ้มค่าในการแลกนะครับ ตัวต่อไปครับเฟอร์นันโดเอโรนะครับ CB 114ครับ ส่วนสูง 187 นะครับ โอ้โห คุณสมบัติมีทั้ง tackle มีทั้งลูกโหม่งทรงพลัง แถมมีส่งลูกไกลอีกครับ ฝีเท้า 121 นะ ถือว่าดีอยู่ครับผม ไม่ช้าจนเกินไป การตั้งรับ 140 นะครับ แจ่มมากๆ สภาพร่างกาย 127 ครับ ก็พอไหวนะ พลังงาน 4 ดาวครึ่งด้วยครับผม เล่นได้จนจบเกมครับ ตัวนี้ให้ระดับ A ครับผมเฟอร์นันโดเอโรนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะ ตัวต่อไปครับ มาเกเลเล่ครับ CDM 114 ครับ มีคุณสมบัติคือ tackle นะครับ ใช้จิ๊กซอว์650 นะครับ ใช้น้อยกว่าวาเวเด้อีกนะครับ ส่วนสูงแค่ 174 นะครับ ถือว่าเตี้ยครับ พูดตรงๆนะครับ เท้าเป็น 35 นะครับ ฝีเท้า 115 นี่ถือว่าช้านะครับ วิ่งแย่งบอลได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ แม้ว่าความก้าวร้าวจะเยอะนะครับ แต่ว่าก็ช้าครับ work rate เป็นต่ำสูงเสียด้วยครับ ไม่เอาเกมบุกเลยครับ เป็นตัวแย่งบอลอย่างเดียวเลยนะ แต่ว่าก็ไม่ได้สุดในทางเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าเตี้ยด้วยแล้วการกระโดดก็แค่ 113 นะครับ ไม่ค่อยชดเชยเท่าไหร่นะ ตัวนี้ให้ B boy พอครับ ตัวต่อไปครับ ลาอูกอนซาเลสครับ เท้าครับเป็น 54 ครับ ไม่เท่ากับตัว signature นะครับ ตัว signature เนี่ยเท้า 55 นะ พลังงาน 4 ดาวครึ่งท่า skill 4 ดาวนะครับ ตัวธรรมดา คุณสมบัติก็มีเหนือชั้น มีปั่นโค้งมีไซส์ก้อยนะครับ ตัวนี้ก็พอเล่นได้นะครับ เสียแค่เท้าเป็น 54 เท่านั้นเองนะครับ กับจิ๊กซอว์1,000 นะครับ ก็จริงๆก็น่าสนใจนะ ผมให้ระดับ A ครับ ลาอูตัวธรรมดา ตัวต่อไปครับ LW นะวินิซิอุสจูเนียเสียดายครับมา OVR แค่ 114 นะ ไม่ใช่ 115 นะครับ ความเร็วอะไรที่ดีหมดครับ ฝีเท้าคือสุดจัดเลย 146 นะครับ การยิง 125 ก็ดีครับ ร่างกายอาจจะด้อยหน่อยครับ อ่อนด้อยหน่อยครับ 91 นะ ค่อนข้างบางไปแล้วครับ กับ OVR เท่านี้นะ พลังงาน 4 ดาวครึ่งนะครับ ถ้า skill 5 ดาวครับ แจ่มเลย ใช้อิเลติโก้ได้ครับ คุณสมบัติมีปั่นโค้งมียิงไกลเสียด้วยครับ work rate ล่ะ เป็นสูงสูงนะ ว่าเสียดายครับ ไม่ใช่เป็นสูงต่ำหรือสูงกลางนะ ตัวนี้ก็ดูครับจิ๊กซอว์120 1,200 นะครับก็ถือว่าไม่ดีขนาดนั้นนะ ผมให้ระดับ A พอครับ OVR ไม่ได้ 115 ด้วยนะ ความคุ้มค่าก็อาจจะไม่ได้คุ้มขนาดนั้นครับ ตัวต่อไปครับลุยฟิโก้ครับ ใช้จิ๊กซอว์1,000 เท่านั้นเองครับ อารมณ์จะคล้ายๆกับจอห์นบาร์นเลยครับ จอห์นบาร์น LW ถนัดเท้าซ้าย ฟิโก้เป็น RW ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้เล่นได้ครับ พลังงาน4ดาวครึ่งถ้า skill 4ดาว คุณสมบัติมีเหนือชั้น มี playmaker ครับ มีปั่นไซก้อยด้วยนะ ฝีเท้า145ครับ เร็วเลยสภาพร่างกายก็พอดีครับ 100 ก็โอเคอยู่ การยิง การจ่ายบอล การเลี้ยงบอลนี่คือดีมากๆครับ work rate เป็นสูงกลางครับ อย่างเงี้ยโอเคอยู่ครับ ไม่ใช่เป็นสูงสูงแบบวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ยังไงฟิโก้เล่นได้ครับ ความคุ้มค่า ผมให้ระดับ S เลยครับผม ใครเปิดได้นี่ตีเล่นได้เลยนะครับ หรือถ้าใครขาด RW แรกนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปครับอีเก้คาซิยัสครับ OVR 115 ครับ อย่างน้อยมา OVR ดีครับ แต่ว่าคุณสมบัติไม่มีขว้างไกลนะครับ แล้วก็ตัวเตี้ยด้วยนะ ค่าพลังก็สุดจัดครับสูงทั้งนั้นเลยครับ เพราะว่าด้วย OVR 115 ครับ แต่ส่วนสูง 185 นะ ยังไงโกก็เน้นส่วนสูงนะครับ ยังไงตัวนี้ต้องรอดู AI มันอีกทีนึงนะ แล้วก็แรกๆ AI น่าจะยังไม่ปรับนะครับ ตัวนี้ให้ A ครับผม แต่ถ้าใครเปิดได้ก็ตีได้ครับ เน้น OVR นะคาซิยัส A ครับ ตัวต่อไปเดวิดเบคแฮมนะครับจิ๊กซอว์1250 นะครับ มาในตำแหน่ง RM นะครับตัวนี้แต่ว่าก็ถือว่าไม่เป็นไรครับ เพราะว่า RM ก็มีความเร็วการวิ่งเหมือนกันนะครับใน skill ที่ 2 ของมัน พลังงาน 4 ดาวครึ่งนะครับถ้า skill 4 ดาวครับโอเคอยู่คุณสมบัติจัดเต็มเหมือนเดิมครับ ปั่นโค้งส่งไกล ยิงไกล playmaker ครับ ความเร็วดีครับ132 เลยนะ แต่ว่าตัวนี้เป็น RM นะครับ การตั้งรับก็จะน้อยหน่อยนะครับ แค่ 99 นะ ก็อาจจะไม่ใช่แบบสมดุลเท่าตัว CM ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้ผมให้ระดับ A พอครับเบคแฮม A ต่อไปครับโรนัลโด R9 นะ ที่ตอนแรกผมบอกว่าโดน nerf เพราะอะไรครับ ดูคุณสมบัติของมันครับโดนตัดออกหมดเลยครับ เหลือแค่ปั่นโค้งเท่านั้นเองครับ เสียดายมากๆนะ แต่เดิมมีทั้งกับดักล้ำหน้า มีทั้งเลี้ยงเร็วนะครับ โดนตัดออกไป2-3อย่างเลยครับ ฝีเท้า 142 นะครับ การยิง 136 ก็ดีอยู่แล้วครับ ร่างกายก็ดีนะ โหม่งได้นะครับ แข็งแล้วก็มีลูกดื้อแน่นอนนะครับ ถ้า skill อย่างน้อย 5 ดาวครับ Elastico ได้นะ โดน nerf นะครับ แต่ว่าก็ยังดียังเก่งเหมือนเดิมครับ work rate เป็นสูงต่ำด้วยครับ ก็โอเคเลยนะ ยังไงผมว่าก็น่าแลกอยู่นะ แต่เสียดายครับ จิ๊กซอว์มาตั้ง 2,000 เลยครับ โห ยังไงดีครับเนี่ย ต้องคิดหลาย ๆ ตลบหน่อยนะว่าจะแลกดีไหมนะครับ แต่ถ้าใครเปิดได้ครับดีใจด้วยนะ ตีเล่นได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงนะ เราแค่ไปลุ้นกันว่ามันจะมีตัว signature มาไหมหลังจากนี้นะครับผม มีค่าพลังนะครับเม็ดส้ม 10 30 ให้ดูครับ R9 ตัวธรรมดานี้นะครับ ก็ถือว่าสุดจัดเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่า skill 2 มันเป็นแบบ Advanced Forward นั่นเองนะครับ แบบที่ผมบอกในคลิปก่อนหน้านี้ มันก็จะ speed ต้นไม่ดีนะครับ การเล่นความเร็วไม่ดีเท่าไหร่นะ มีตารางให้ดูครับ เปรียบเทียบกันไปเลยระหว่างลาอูนะครับ ทั้งตัวธรรมดากับ signature แล้วก็โรนลโดตัวธรรมดานะครับ ก็จะเห็นได้เลยครับว่าโรนลโดธรรมดาครับ speed ต้น 179 เองนะครับ แต่ว่าลาอูตัวธรรมดาครับ speed ต้น 191 นะครับ ส่วนตัว signature เนี่ย ไม่ต้องไปเทียบกับมันครับ มันเก่งอยู่แล้วนะตัวเนี้ย signature ครับเท้ามัน 55 ด้วยนะ แล้วก็ work rate เป็นสูงต่ำด้วยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ตัว signature เนี้ย แล้วคุณสมบัติก็จัดเต็มด้วยนะครับลาอูเนี้ยครับ มันอยู่ <coughs> ในตาทีมเนี่ยนะครับ มันต้องใช้ลาอูตัวธรรมดาเบคแฮมแล้วก็คาซิยาสในการแลกนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นโรนัลโดตัวเก่านะครับ กับตัวธรรมดาปัจจุบันจะเห็นได้เลยว่าโดน nerf คุณสมบัติไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเทียบนะครับ ระหว่างลาอู signature กับตอเรสนะครับ ว่าตัวไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าตอเรสก็จะเร็วกว่าจริงๆนะครับ แล้วก็ยิงคมกว่า แต่ลาอูนะครับ work rate เป็นสูงต่ำเนี่ย ก็จะดีมากๆกว่านะครับในการคุมตำแหน่งนะ แต่ว่า skill 2เป็น false nine นะครับ ก็จะเน้นทำเกมให้เพื่อนด้วยเหมือนกันนะ อารมณ์ฟิเมโนนะครับ เพราะว่าค่าพลังมันก็เป็นเน้นการส่งบอลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็น CB นะครับเอโลมาเทียบกับลูซิโอให้เห็นชัดๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ แม้ว่า OVR จะสูงกว่านะครับเอโลนะ แต่ว่าก็ถือว่าโดยรวมก็ใกล้เคียงกับลูซิโอเหมือนกันนะครับ ต้องพิจารณากันอีกทีนึง ส่วนลุยฟิโก้นะครับ ดูค่าพลังมัน โอ้โห น่าเล่นจริงๆนะครับผมลุยฟิโก้เร็วจะจัดไปเลย อันนี้เป็นวาเวเด้นะครับผมเพื่อนๆ ถ้าใครอยากดูชัดเจนอาจจะกดหยุดแล้วก็แคปหน้าจอได้นะ แล้วดูครับวินิซิอุสจูเนียร์ครับ วิ่งเร็วจะจัดไปเลยครับ น่าเล่นมากๆ อันนี้เป็นคาซิยาสกับกูตัวนะครับ ส่วนโอเว่นครับเมส้ม10 30นะ ถามว่าเร็วไหมก็ speed ต้นมันไม่ดีนะครับ เพราะ skill 2มันเป็น Advanced Forward ครับ ส่วนนี้ R9 ธรรมดากับเอ็มบัปเป้ครับผม ดูที่ speed ต้นนะผมอาจจะเน้นตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็คาร์ลอส signature มาเหมือนกันนะครับ นี่เทียบกับเดวี่กันไปเลย ส่วนอันนี้ R9 ธรรมดาเทียบกับวันบัตเทลแล้วก็ยูเซบิโอนะครับ ก็คลิปนี้ก็ยาวมากแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมาก